แมท ภีรนีย์ดราม่าหนักหน่วงอีกไปกันใหญ่แล้วหลังคนแห่ส่องมือถือใช่ถุงยางไหม นางเอกสาวแมท ภีรนีย์ล่าสุดดราม่าหนักหน่วงไปอีกแล้วต้องใช้คำว่าหนักไปกันใหญ่มากเลยทีเดียวกับทริปเชียงดาวของสาวแมทกับหนุ่มไฮโซสงกรานต์ เตชะณรงค์หวานใจท่ามกลางความหนาวเย็นโดยสาวแมทนะครับดีใจให้แฟนๆได้แชะภาพหลายอิริยาบถเลยแต่กับภาพล่าสุดเพจดังนำภาพสาวแมทถือถุงหลังช็อปออกมาจากร้านสะดวกซื้อภายในนั้นบรรจุข้าวของหลายอย่างขนมขบเคี้ยวและก็ของใช้อื่นๆกลับกลายเป็นประเด็นดราม่าหนักหน่วงอีกครั้งจนต้องรีบซูมดูถุงในมือสาวแมทกันยกใหญ่นะครับเมื่อเจอเหล่าสายเกรียนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์กันค่อนข้างรุนแรงไปหน่อยว่าเป็นถุงยาง เรียกว่าไปกันใหญ่แล้วจนหลายคนต้องเข้ามาคอมเมนต์ว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับสาวแมทด้วยเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะใช่อย่างที่หลายคนคิดแต่น่าจะเป็นห่อทิชชู่เปียกหรือห่อหมากฝรั่งมากกว่า อ่ะเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับที่คุณแมทถือนั้นเป็นอะไรกันเนาะ ก็อย่างที่ข่าวนี้บอกนะครับว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณแมทด้วยนะครับเราอย่าไปด่วนสรุปไปคิดเอาเองเพราะว่าตอนนี้มีคนปั่นกระแสให้คุณแมทเสียหายๆกันเยอะนะครับ เอาละครับเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูเนาะและถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปให้พวกท่านได้มารับชมกันแบบนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดและอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะว่ามันคืออะไรวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ